ไปดูกันต่อเลยนะครับกับเรื่องราวของสูงวัยแต่ใจยังแจ๋วอืม
อือฮึ ใช่ ถูกต้องที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ
ครับ
วันนี้วันที่ สิบห้า เมษายนหลายพื้นที่ก็รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุกันนะคะ เราก็เลยมีบรรยากาศวันครอบครัวนะคะ และก็กิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ สโลแกนในปีนี้นะคะ นั่นก็คือผู้สูงวัยศูนย์รวมใจของครอบครัวค่ะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีนะคะ คุณธีรพัฒน์คัชมาศก็เป็นประธานในกิจกรรมสัมมนาวิชาการ วันผู้สูงอายุและมหกรรมวันครอบครัวจังหวัดอุทัยธานีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ก็มีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีนะคะ แล้วก็หลายภาคส่วนเลยมาเข้าร่วมกิจกรรม ในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะมีจำนวนผู้สูงอายุนะคะถึงเจ็ดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบ
ครับ อืม
คน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้าสอง ของจำนวนประชากรทั้งหมดในพื้นที่อุทัยธานี ซึ่งถือว่าอุทัยธานีนะคะ เป็นสังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์แบบแล้วค่ะ
ครับผมด้วยเหตุผลนี้นะครับจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยเขาก็ได้มีการตระหนักถึงความสำคัญของผู้สูงอายุ และก็สถาบันครอบครัว จึงมีการดำเนินการจัดงานสัมมนาวิชาการวันผู้สูงอายุ และก็มหกรรมวันครอบครัวในครั้งนี้ขึ้นมานะครับ อยู่ภายใต้หัวข้อผู้สูงวัยศูนย์รวมใจของครอบครัว เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจให้กับลูกๆหลานๆนะครับหันมาเอาใจใส่กับผู้สูงอายุที่เป็นคนใกล้ตัวในครอบครัวของเรานะครับ อีกทั้งสร้างความตระหนักถึงคุณค่าและก็ความสำคัญของผู้สูงอายุ และก็สถาบันครอบครัว ซึ่งในปีนี้เนี่ยการจัดสัมมนานะครับก็ถือว่าเป็นการจัดสัมมนาประจำปีเลยนะฮะก็มีผู้สูงอายุต่างๆนะครับเข้ามาร่วมกิจกรรมกันเป็นจำนวนมากเลยอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นแหละครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีกิจกรรมรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ แล้วก็ผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือในจังหวัดแล้วก็ในพื้นที่ด้วยนะครับ